ก๊อต จิรายุเจอความจริงของน้องมันเดย์สุดพีคถึงกับถามคุณหมอเพื่อความมั่นใจ ตั้งแต่เก็บแมวเด็กมาเลี้ยงก็กลายเป็นทาสแมวแบบเต็มตัวสำหรับนักแสดงหนุ่มก๊อต จิรายุ พร้อมกับตั้งชื่อให้น้องแมวเหมียวว่าน้องมันเดย์ซึ่งถ้าใครติดตามใน ไอ จี ก็จะเห็นว่าก๊อตเลี้ยงดูลูกสาวตัวนี้เป็นอย่างดีล่าสุดก็ได้เกิดเรื่องพีคเพราะน้องมันเดย์ที่ก๊อตเลี้ยงประคบประหงมมาเป็นอย่างดี ดันไม่ใช่เพศเมียอย่างที่คิดไว้ แต่เป็นเพศผู้ต่างหาก แถมยังไปถามคุณหมอเพื่อความชัวร์ พร้อมเขียนแคปชั่นว่า หลังจากที่ผมตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนแล้ว ผลพบว่ามันเดย์มีไข่ครับ เขาคือตัวผู้ครับ และยังเขียนอีกข้อความ ข้อมูลผิดพลาด เพราะในวัยเด็กไข่นั้นน้อยนิดจนดูไม่ออก จนกระทั่งเมื่อวานได้คลำสำรวจแล้วพบว่า เอ๊ะ มีบางอย่างที่คล้ายกันกับเรา วันนี้จึงถามหมอให้มั่นใจ ชาวเน็ตก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กันมากมายนะคะ เช่น เนี่ยเนี่ยที่เขาบอกไง โตขึ้นลูกให้เขาเลือกเพศเอง มันเดย์เลือกมีไข่แล้วใช่ไหมครับ ว่าแล้วทำไมปรูดปาดว่องไวจุง แทนที่จะได้พาเล่นต่อสู้ฟันดาบยิงปืน ปล่อยให้พ่อหอมจุ๊บเช้าจุ๊บเย็นมาซะตั้งนานลูกมันเดย์